สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม SDPW นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Line Rangers นะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับ โคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ วันนี้เราจะมาตามล่าลูเดียสกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ วันนี้นะที่ผมจะสุ่มนะครับ กาชาผมจะใช้เป็นคูปองนะ ครั้งแรกผมว่าจะรอสะสมให้ครบ100ใบนะครับ ก็จะสุ่มได้ 20 รอบพอดีนะ แต่ทีนี้ ผมดูละมันไม่น่าทันเพราะว่าเวลาก็จะใกล้หมดแล้วนะครับเหลือแค่1วัน เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มประมาณ 19 ครั้งนะล่าลูเดียสกัน ถ้าเกิดว่าได้ลูเดียสเดลเราก็จะจบคลิปเร็วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ลูเดียสหรือเปล่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาล่าลูเดียสกันเลยครับผมโอเคครับมาเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมไม่มีสูตรอะไรนะทุกคนหรือใครมีสูตรก็แนะนำคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวก็จะเอาสูตรที่แนะนำมาใช้ดูนะครับอันนี้ผมไม่มีสูตรอะไรเลยนะคลิปนี้ก็จะสั้นจะยาวขึ้นอยู่กับว่าจะได้เร็วหรือได้ช้านะถ้าได้เร็วก็อาจจะสั้นหน่อยถ้าได้ช้าก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะเอาจริงๆผมก็อยากได้ตัว ฟิสเหมือนกันนะครับแต่ลูเดียสน่าจะโหดที่สุดแล้วปะใน collabo นี้นะก็ถ้าเกิดเราได้ลูเดียสเร็วผมก็อาจจะเอามาสุ่มฟิตต่อไม่ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะโอเคมาเริ่มกันเลยกด5ตัวแรกมาไม่มีสูตรไม่มีอะไรครับกดอย่างเดียวปุ๊บ ยังไงลูเดียสมาเลยตัวแรกนี่คือจบเลยนะคลิปนี้แบบนาที2นาทีนี่โอ้โห มาได้ตัวอะไร โอ้โห แดเนียลผู้อัญเชิญน้ำแข็งเอาจริงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบ ผม <laughs> เคยได้ใน ID ก่อนๆที่ผมเล่นมานี่คือเป็น ID ใหม่ไงคือถ้าเกิดว่าผมได้ลูเดียสมานี่ก็เอามาปั้นได้นะครับเนี่ยครับ ID ผมแบบก็ถือว่ายังไม่เทพเลยแหละนะถ้าได้ลูเดียสมานี่บอกเลยเอามาปั้นเสริม ID ได้โคตรดีเลย นะครับ โหเปิดมาอันแรกก็พี่แดเนียลนะตัวยอดฮิตนะครับผม มา ตัว ครั้งที่2อันนี้2ครั้งนะอันนี้รอบ2นะ รอบที่2จะได้ตัวอะไรมาลุ้นกัน เล่นน้ำโคนี่ โอเคโอเค โอเคเอามาทำไมก่อน ไปครั้งที่3สุ่มแบบไม่คิดเยอะนะครับไม่มีสูตรไม่มีอะไรนั้น ไม่ต้องคิดเยอะ สุ่มอย่างเดียว มาลูเดียสน้อง <laughs> ลูเดียส เดี๋ยวผมขอไปมองหน้าลูเดียสก่อน เฮ้ยลูเดียสมาให้พี่หน่อยพี่ขอเถอะ อ่ะ3รอบเอ๊ะเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้3หรือ4อ่ะรอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะ เมื่อกี้รอบ3รอบนี้รอบที่4ครับผม มีนะรอบ3นะน่าจะนะ ลืมง่ายมากเลยผมเนี่ยมาลุ้นกัน ลูเดียสลูเดียสลูเดียส ก็ ชาโอ้โห นี่ ลูกโป่ง โอ้โหคนนี้ลูกโป่ง ไป รอบที่5กดปั๊บ ยังไง เจมแวมไพร์ เจมแวมไพร์ เอ้ยทุกคนผมว่า ลูเดียสนี่ <laughs> ลูเดียสนี่จะมาให้ไหม ลูเดียสผมจะมาไหมครับ นี่รอบที่6แล้วนะไปรอบที่6ที่5ยังไม่มาเลยอ่ะ ผมไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งนั้น แม่มดน้อยโคนี่ แม่มดน้อยโคนี่เดี๋ยวผมจะสุ่มสัก10รอบแล้วกันนะ10รอบไม่ได้เดี๋ยวผมขอแบบ ไปพักใจก่อนสงบจิตสงบใจก่อนนะเดี๋ยวมาสุ่มต่อ <laughs> นะครับไม่งั้นนี่ผมว่าผมน่าจะหัวใจวายตายแน่เลยอุตส่าห์ดองตั๋วมาตั้งนาน รอบที่เท่าไหร่นะรอบที่7ปะมา ลูเดียสลูเดียสลูเดียสยังไงลูเดียสมาไหม ต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย ลูเดียสมาหน่อยลูเดียส โห บาวเด็กประถม รอบที่7อ๋อ โอ้ my god ไปรอบที่8นะครับ รอบที่8ยังไง ต้องมาแล้วไหมจังหวะนี้ รูเดียสมาเหอะมาเหอะขอร้อง ขอร้อง รถศึกเจม รถศึกเจม8รอบแล้วคือผมยังไม่ได้ตัว8ดาวอันตราสักตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูอัตรา drop หน่อยซิว่ามันเยอะขนาดไหนอันนี้มันเพิ่มโอกาส drop ด้วยนะเนี่ยผมถึงมาสุ่มวันนี้นะ ครั้งแรกมันยังไม่มีนะครั้งแรกผมก็จะสุ่มไปตั้งเร็วกว่านี้ละตั้งนานกว่านี้ละแต่มันไม่มีก็เลยกะว่ามารอวันนี้เลยนะเนี่ย เพิ่มโอกาส กี่เปอร์เซ็นต์มาดูกันแป๊บนึงผมลืมดูโอกาส drop เลย โอ้โหถือว่าน้อยน้อยแหละมันก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ โอ้โหแต่ไอ2ดาว <laughs> เยอะมากไม่ใช่2ดาวพูดผิด7ดาวนะครับ มารอบที่9ป่ะรอบนี้น่าจะ9นะ กดไป9ยังไงหมุนหมุนหมุนช้ารอบนี้หมุนช้าแสดงว่า มาแล้วไหมลูเดียส โหถ้าไม่มานี่ผมว่าโคลาโบนี้ผมน่าจะไม่ได้อะไรเลยเนี่ย 8 ดาวนะครับ แต่คือเซลลี่ยุคหิน โอ้โห จบละ อ่ะโอเคมารอบสุดท้าย เดี๋ยวผมไปพักทำใจก่อน <laughs> เดี๋ยวผมพักทำใจก่อน ถ้าไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวผมจะลองรีเกมเข้าใหม่ดูนะครับ มันเกี่ยวกันไหม ขนาดไม่มีสูตรนะเนี่ย ถ้าได้รอบนี้นี่คือจบเลยทุกอย่างจบละรูเดียสมาหน่อยรูเดียส โอ้โคนี่แชมเปญเอาใหม่ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองไปรีเกมก่อนนะแล้วกลับมาสุ่มต่อนะเดี๋ยวขอไปทำใจแป๊บนึงนะ10ยังไม่ได้เลยอ่ะคนดูโอ้โห เกินไปไหมเกมจะร้ายกับผมมากโอเคครับมาหลังจากผมไปรีเกมมาละมาสยองขวัญกับกาชา LINE Rangers กันต่อนะว่าจะได้รูเดียสหรือเปล่านะเมื่อกี้สุ่มไป10 รอบแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่46 ตัวนะได้อีกประมาณ9รอบนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า9รอบที่เหลือจะได้หรือเปล่านะครับมา ลุ้นกันต่อดีกว่าเมื่อกี้ไปรีเกมมาละไม่มีสูตรอะไรแค่ไปรีเกมนะ เกมมันอาจจะ bug เฉยๆก็เลยทำให้ผมไม่ได้อะไรอย่างนี้ มันต้องได้แหละถ้า ไม่ได้นี่จบเลยนะ โอ้โหนักเวทเจมตัวยอดฮิตอีกแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าผมไม่ได้รูเดียสเนี่ยผมจะทำยังไงเนี่ยเอ้าคลิปนี้ ไม่มีตัวเล่นต่อไม่มีตัวรีวิวไม่มีตัวปั้นต่อนี่จบเลยนะ เหนื่อยมากเลย รอบที่12นะครับผม รอบที่12นะ เมื่อกี้11ใช่ปะรอบนี้12รูเดียสรูเดียสมาหน่อยรูเดียสขอร้องแหละ โอ้เบาเลือดร้อนเหรอ เบาเลือดร้อนเหรอโอ้โหตัวอะไรอ่ะคือแบบ โอ้แย่มากเดี๋ยว ออกแป๊บนึง คนดูคิดว่าถ้าผมสุ่มอันนี้ถ้าเกิดมันได้ตัวนี้คือทำยังไงผมขอลองรอบนึงนะขอลองรอบนึงแล้วกันนะเกิดได้ฟิตนี่ก็โอเคอยู่แต่จริงก็อยากได้รูเลียสไง ขอปันตั๋วสัก5ตั๋วมาสุ่มฟิตหน่อยแล้วกันนะ คลิปนี้นี่ปนมั่วเลย โอ้บาวเทพประยุทธ์ไปดีกว่าไปรูเดียสต่อดีกว่าเรา เมื่อกี้เท่าไหร่ละ13 14เป็นคลิปที่ไวครับ มาสยองกับ การสุ่มกาชา LINE Rangers เนี่ยผมว่ามันดีนะสยองดี อุตส่าห์เก็บตั๋วมา อ๋อลีโอนาร์ดต่อไม้คือคุณพี่เอามาให้ผมทำไมก่อน โอ้โหแต่ละตัวคือแบบ ลูเดียสไม่มาเลยอะคือไม่มีตัวไหนที่มันแบบใกล้เคียงเลยอะแบบ8 ดาวอันต้าก็ยังไม่มีเลยเว้ยคือแบบ มีแต่ อะไรอะมีแต่7 ดาวอะโอ้เกมใจร้ายกับผมเกินแล้วผมจะปั้นไอดียังไงก่อน มาลุ้นกันต่อครับน่าจะ14แล้วป่ะรอบนี้ คือแบบ <laughs> นักท่องเวหา เฮ้ยคนดูเกมแม่งบั๊กจริง ไม่สนใจอะกดอย่างเดียวครับทุ่มทุนครับผมไม่อยากจะบ่นมันมากละ คลิปนี้นี่คือแบบมาร้องไห้อย่างเดียวแน่ๆ ผมว่าได้ร้องไห้ทั้งคลิปอะ คนนี้เล่นน้ำโอ้ my god อีก16ตัวครับกับอีกกี่รอบนะ3รอบ16ตัวกับอีก3รอบจะได้หรือเปล่ามาลุ้นกันเลย ยังไงรอบ โอ้โหซูเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับแต่ได้เป็น7ดาว โอเค เอามาทำไมก่อน เอามาทำไมก่อน7ดาวอ่ะ นี่ขอแบบ รูเดียสเถอะนะ ผมเห็นแดงๆมาทีแรกคิดว่าตัวอะไรโอ้โหอลิสนะครับอลิส7ดาวมา คนดูรอบสุดท้ายนะผมได้รูเดียสนี่คือแบบผมกรี๊ดลั่นเลยอะ รอบนี้เงียบๆแล้วกัน โอ้โห อันตราครับแต่7ดาวอันต้าครับ KSM โอ้โหสรุปนะการสุ่มกาชาลูเดียรอบนี้ผมแม่งโคตรเกลือครับคนดูเฮ้ยทุกคนมันเกลือมากเว้ยเกลือสุดๆไปเลยคือแบบเกลือเกินเฮ้ยทำไมมันเกลือขนาดเนี้ยโอ้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานดีกว่าว่าได้ตัวอะไรมั่งโอเคครับมาก็นี่คือผลงานของกาชาในคลิปนี้นะครับ19 ครั้งนะตั๋วฟรี นี่นะครับ ผลงานคือผมจะบอกว่ามันมีตัวไหนที่เอาแบบไปใช้จริงได้บ้างเนี่ยมันไม่น่ามีเลยนะเนี่ย19ตัวนี่คือเกลือทั้งนั้นเลยสำหรับผมถือว่าเกลือมากโอ้โหเกลือแบบเกลือสุดๆผมอย่างน้อยอยากแบบ อยากได้สัก7ดาวไม่ใช่7ดาว <laughs> อย่างน้อยอยากได้สัก8ดาวอะไรอย่างงี้คืออย่างน้อยผมก็อยากได้แบบสัก8ดาวอะไรอย่างงี้นะครับแบบ8ดาวอันต้าตัวไหนก็ได้ที่แบบมันยังใช้งานหรือปั้นต่อได้แต่อันนี้คือโอ้โหไม่มีตัวไหนที่ใช้งานได้เลยอ่ะโอ้คือเกลือมากนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็มาเกลือให้คุณผู้ชมนะทุกๆคนดูนะครับก็ตอนนี้ผมก็ยังมีรูบี้อยู่อีก 2,000 นะที่ผมแบบสะสมดองไว้นะครับก็เดี๋ยวจะไปลองนั่งคิดดูก่อนว่าจะมาสุ่มต่อหรือเปล่านะเพราะว่าโอ้แค่ตั๋วฟรีก็ยังเกลือขนาดนี้ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าผมแบบเอารูบี้ไปนี่ไม่รู้ว่ามันจะโอกาสเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะหรือจะน้อยกว่าเดิมอีกนะครับหรือจะเป็นอย่างนี้นี่คือจบเลยนะคือแบบรูบี้ผมเนี่ยโอ้โหโอเคนะครับเดี๋ยวไปนั่งคิดก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไงนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็มาสุ่ม90กว่าตัวนะ19 ครั้งนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือเกลือนะครับเกลือเลยผมให้ว่าเกลือจริงๆเกลือสุดๆนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้รูเดียก็ไม่มีตัวอะไรได้ปั้นละทีมผมก็คงได้อยู่แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือใครอยากให้ผมทำคลิปเกมหรือเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับคลิปนี้ก็เกลือครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปละหัวร้อนว่ะอากาศร้อนแล้วหัวร้อนอีกจบละ